สวัสดีค่ะ วันนี้พี่บีพามาทำสูตรซาลาเปานมสดสูตรง่ายๆนะคะ ง่ายๆอีกแล้วนะคะ แต่ อร่อยมากนุ่มมากนะคะ ทุกคนจะได้นำไปทำไว้รับประทานกันเองนะคะ ในส่วนประกอบก็มีไม่มาก ก็จะมีเป็นแป้งนะคะ แนะนำเป็นแป้งกิเลนเหลืองเดี๋ยวนะคะ อย่างนี้นะคะ กิเลนแป้งสาลีพิเศษแบบนี้ จะทำให้ขนม ซาลาเปาเราจะนุ่มมากนะคะเราชั่งแป้งมา 185 กรัม
ผงฟูใส่ในแป้งครึ่งช้อนชา
น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ถ้าเป็นสูตร นมเราก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนิดนึงเพื่อให้ซาลาเปาเราสีสวย แต่ถ้าเราทำทานเองไม่ได้ซีเรียสนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้ก็จะหอมนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นหล่อฮังก้วยก็ได้นะคะ เพื่อทดแทนน้ำตาลแล้วก็จะเป็นยีสต์แห้ง instant ยีสต์ธรรมดาแบบนี้ที่ใช้ทำขนมปัง แล้วก็เป็น นมนะคะ เป็นนมสดรสจืด นะคะ สูตรพี่ก็จะเขียนไว้ให้แล้วนะคะ นมสดก็ใช้สักประมาณ100 กรัมนะคะ ถ้า100 กรัมเราใส่ดูก่อนว่าแป้งเรานุ่มไหม แป้งเรา แฉะเกินไปไหม ถ้าแป้งแห้งเกินไปก็เติมน้ำไปสัก 5 กรัม หรือเติมนม 5 กรัมแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้ค่ะ น้ำมันพืชพี่จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ เราก็มาทำกันเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็นำ ใส่รวมไปเลยก็ได้พี่นะคะ เพื่อนๆมันจะง่ายเลย เราไม่ต้องไปคิดมากพี่จะให้ทำแบบง่ายๆ หรือเราจะเอานมเอายีสต์ไปใส่นมก่อนก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่เอาแบบง่ายๆเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพื่อประหยัดเวลาใช้2ช้อนชา นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หรือใครจะใส่1ช้อนชาก็ได้นะคะ แต่เราอาศัยระยะเวลานิดนึงนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาล 40 นะ นม 100 ถึง 105 กรัม น้ำมันสัก2ช้อนชานะคะ ตัวยีสต์ใส่ได้1 ถึง 2 ช้อนชานะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนต้องการแบบไวหน่อยเร่งเวลาหน่อยก็ใส่2 ถ้าต้องการให้เส้นใยค่อยๆพัฒนาก็ใส่1ได้เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แป้งก็ใช้ 185 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้มือขยำขยำค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ขยำไปเลยค่ะ สูตรนี้แป้งก็จะเนียนแบบไม่ติดมือนะคะ ใครจะใส่เกลือหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะถ้าใส่เกลือก็ใส่ไปตอนต้นเลยนะคะพอดีพี่ลืมนะคะพี่จะใส่นิดนึงเพราะชอบคือไม่เป็นคนไม่ชอบหวานมากถ้าใครชอบซาลาเปาเนื้อหวานใส่น้ำตาลสัก50ก็ได้นะคะ แต่พี่ทานแล้วสูตรนี้คือโอเคมากเลยคืออร่อยไม่หวานเกินไปนะคะแล้วก็ตัดเค็มนิดๆ การทำอาหารก็แล้วแต่ความชอบนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกแค่ว่าเราได้สูตรที่ว่าเนื้อสัมผัสของขนมปังเราหรือซาลาเปาเรามันนุ่มแบบนุ่มอร่อยแบบเนี้ยนุ่มแบบไม่เละนะ นุ่มแบบเส้นใยไม่ได้ขาดเปื่อยๆนะคะ เคยไปทานเนาะตามสะดวกซื้อที่เขาเก็บไปนานๆแล้วอะแล้วก็เอามานึ่งทานอย่างนั้นนะเส้นใยเขาเป็นขนมปังเป็นซาลาเปาเปื่อยๆอะค่ะทุกคนไม่อร่อยเนาะมันนุ่มแบบเปื่อยๆแต่สูตรเนี้ยจะนุ่มแบบเส้นใยแบบ มีเยื่อใยแล้วก็นุ่มมากค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเข้ากันแล้วก็จะไม่ติดมือเราแล้ว เนี่ยค่ะพอเขาเข้ากันแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไม่ติดมือเราแล้วแล้วเราก็วางทิ้งไว้เลยหาอะไรปิดนะคะเอาผ้าชุบน้ำผ้าขาวบางชุบน้ำปิดหรือว่าหาฝาปิดที่ไม่มีอากาศเข้าได้เพราะ เขาจะได้ไม่ระเหยความชื้นออกค่ะทิ้งไว้เลยนะคะ 30-45 นาทีถ้าให้ดีก็คือ 45 นาทีอยู่ที่อุณหภูมิของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากก็ 30 นาที แล้วเราก็ไปทำไส้กันค่ะ เรามาผัดไส้กันนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชไปเล็กน้อยค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ก็คือไส้ก็จะมีได้หลายอย่างแล้วแต่เราชอบเลยนะคะหลักๆก็จะมีหมูสับ หมูสับนี่จะสับแล้วก็หมักไว้นะคะถ้าหมักข้ามคืนได้ยิ่งดีหมักก็คือจะใช้ซีอิ๊วขาวซอสเห็ดหอมซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะแล้วก็เราก็หมักข้ามคืนไว้หรือถ้าไม่มีเวลาก็มาหมักตอนนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็สับกระเทียมลงไปสักประมาณ2กลีบใช้หมูประมาณ100 กรัมนะคะแล้วก็ไข่แดงเค็ม2ลูกแล้วก็เป็นผักค่ะเป็นแครอทเป็นข้าวโพดนะคะเราใส่เลยนะคะแล้ววันนี้ก็จะเพิ่มด้วย เห็ดหอมนะคะเป็นขาเห็ดหอมปรุงรสอร่อยมากค่ะ เราก็จะใส่หมูไปก่อนนะคะ ติดผักไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เพราะเมื่อกี้ใส่จานรวมไว้ ไฟอ่อนหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หัวหอมต้นหอมเอาไว้ใส่ที่หลังค่ะ จะติดไฟหน่อยๆ ใส่ขาเห็ดหอมปรุงรสค่ะ เรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นได้เลยตามที่เราชอบค่ะบางทีก็ใส่หอมหัวใหญ่ได้ด้วยนะคะ ก็จะปรุงรสเพิ่มด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ สักประมาณนี้ค่ะ1 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนอันนี้เขาใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เป็น ซอสเห็ดหอมนะคะ ซอสเห็ดหอมจะอร่อยมากค่ะ เติมน้ำตาลสัก1 ช้อนชานะคะ เราจะปรุงรสตามชอบนะคะตามที่เราชอบได้เลยค่ะ จะตัดความโดดของรสชาติก็เติมเกลือไปนิดนึงได้เลยนะคะ เราก็ใส่ ต้นหอมไปเลย แล้วเราก็ใส่ต้นหอมไปเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดไฟนะคะใครชอบใส่พริกไทย เป็นพริกไทยดำ ก็โรยพริกไทยดำลงไปได้เลยค่ะ ก็จะหอมๆดีนะคะ เราก็เตรียมไปใส่ไส้ซาลาเปากันเลยค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ40 กว่านาทีนะคะเรามาดูแป้งกัน เห็นไหมคะแป้งเราขึ้นฟูแล้วเนี่ยค่ะ ขึ้นฟูแล้วนะคะ เราก็ เห็นไหมคะแป้งเราขึ้นฟูแล้วนะคะเราก็ล้างมือให้ดีเลยนะคะล้างทำความสะอาดมือด้วยนะคะแล้วเราก็ มานวดเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นวดให้เส้นใยเขานุ่ม สูตรนี้จะได้แป้ง ประมาณ339 กรัมจะแบ่งได้เป็น6ก้อนนะคะก้อนละประมาณ56 กรัมค่ะ ใครมีเครื่องชั่งวิธีการแบ่งก็ใช้เครื่องชั่งได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งเราก็ ใช้วิธีกะเอาได้เลยนะคะ พี่จะทำแบบง่ายๆให้ทุกคนดูเลยไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ต้องซับซ้อน แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่ง3กะเอาค่ะ เดี๋ยวเราก็กะด้วยน้ำหนักมือของเรานี่แหละ แบบนี้ก็ได้ค่ะง่าย แบ่ง3ก็เป็น6ถูกไหมคะ ก้อนไหนเล็กเราก็หยิบไปใส่กันแบบนี้กำดูเราก็พอใช้กะระยะได้มันไม่ต้องเป๊ะมากแต่ถ้าทำขายทุกคนก็ต้องชั่ง สูตรก็ต้องจดว่าเราทำปรุงรสประมาณไหนอร่อยให้มันคงที่เวลาเราทำขายถูกไหมคะ เราก็ทำทานเองจนชำนาญก่อนเนี่ยค่ะแล้วเราก็สามารถทำขายได้เลย เราก็แบ่งเป็น6ก้อนคลึงเป็นก้อนกลมๆไว้ค่ะ แล้วเราก็เตรียมซึ้งนะคะซึ้งเราก็จะเป็นกระดาษแบบนี้ ใครไม่มีก็ตัดกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นี่เป็นกระดาษรองขนมนะคะก็รองไว้แบบนี้ไม่ต้องทาน้ำมันค่ะเพื่อที่จะเอาซาลาเปามาพักไว้ในนี้นะคะ ใครมีไม้ก็ใช้ไม้นวดได้เลยค่ะแต่ถ้าใครไม่มีก็ เราก็แบซาลาเปาเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ แค่ฝ่ามือเราเนี่ยค่ะ ไม่ให้หนา จนเกินไป ไม่ให้บางจนเกินไปถ้าบางก็ไส้แตกนะคะ ถ้าบางเราก็จะใส่ไส้ได้ไม่เยอะ แบบนี้เราก็จะใส่ไส้ได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เมื่อใส่ไส้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพักใส่ซึ้งไว้แบบนี้หาฝาปิดไว้ประมาณ 30-40 นาทีรอจนซาลาเปาขึ้นฟูแล้วก็นำไปนึ่งด้วยไฟแรงนะคะประมาณ 10-15 นาทีค่ะ
ฟูแล้วหอมมากน่าทานค่ะ เดี๋ยวไว้อีกสักพักหนึ่งก็จะไปนึ่งนะคะ